และในคลิปวิดีโอนี้ผมต้องมาทำงานเป็นแท็กซี่หนึ่งวัน ว่าผมจะสำเร็จภารกิจของแท็กซี่หรือเปล่า และผมต้องส่งผู้โดยสารให้ถึงจุดหมายปลายทาง และผมจะส่งถึงหรือเปล่า หรือว่ามันจะสุดทรหดขนาดไหน หรือว่ามันจะสุดฮาหรือสุดเกรียน ทุกคนต้องไปรับชมคลิปนี้แล้ว แต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ทุกคนต้องกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ก่อน กดยังทุกคน งั้นไปดูคลิปกันเลย
เยโดเยโดวัยรุ่น taste ดี ไอหนุ่มแว่นหน้าขาว เยโดวัยรุ่น taste ดีอีกคนนึง ทำงานของเราดีกว่าเฮ้ยเสียเวลา ขึ้นเป้าแท็กซี่ ขึ้นเป้าขึ้นเป้าแท็กซี่เนี่ยออกหนีกูอีกเออออกหนีกูอีกขึ้นเป้าขึ้นเป้า ขึ้นเป้า เมียขึ้นไหมเมียยิงไอ้วัยรุ่น taste ดี ขึ้นเป้าขึ้นเป้าแท็กซี่อ่ะเอ้ยอุตส่าห์มาบริการถึงหน้ามึงเลยนะ โอ้โห ยิงเกินยิงเกิน แต่ละคนแม่งยังยิงอ่ะ ไปหาคนอื่นดีกว่าเฮีย ยิงเกินมึงก็ยิงเกินไอ้เฮียมึงยิงอ่ะมึงยิงอ่ะเอาตรงเลยมึงยิง เยอะมึงยิงอ่ะ อะไรวะน่ะเกเกอะไรวะใครแม่งเขียนไว้ไอ้เฮีย โอ้แม่งไม่มีใครใช้บริการแท็กซี่ของกูเลย โอ้เฮ้ยนี่ไง ใช้บริการแท็กซี่ผมไหมครับ ใช้บริการแท็กซี่ผมไหมครับ ใช้บริการแท็กซี่ของผมไหมครับ ขึ้นมาขึ้นมาน้องสาวขึ้นมาน้องสาว ไปเป้าไปเป้าเฮ้ยมึงจะไปไหมเนี่ย ไปเป้า มึงจะไปไหมขึ้นมาเออไปไหนเอาไอ้เหี้ยโดดลงอีกไปเป้า เออ ไปไหนไปไหนงั้นเดี๋ยวกูพาไปมั่วๆ พาไปทะเลแสนงาม ไอ้เหี้ย แล้วมันจะขึ้นมาทำ แปะมึงอ่ะไอ้สัตว์ ย้อน มันไส้แม่งไหวเหี้ยเอ้ย แม่งมีแต่คนรวยๆและหยิ่งไงไอ้เหี้ยไม่ขึ้นแท็กซี่ของกูจะสำเร็จภารกิจนี้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ขึ้นมาครับแท็กซี่มาแล้วครับแท็กซี่มาแล้วครับแท็กซี่มาแล้วครับ เฮ้ยมึงเหลืออะไรเนี่ยเบคอนมึงเหลืออะไร เฮ้ยเฮ้ยขึ้นแท็กซี่ของผมไหมครับขึ้นแท็กซี่ของผมไหมครับทุกคน โอ้โหดูดิแม่งมีแต่คนรวยๆอ่ะ Brookhaven มีแต่คนรวยๆอ่ะแม่งไม่ขึ้นแท็กซี่กูหรอก เฮ้ยขึ้นแท็กซี่ของผมไหมครับขึ้นแท็กซี่ของผมไหมครับไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์ คุย นี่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 ไอ้คนนี้ดีกว่า ขึ้นแท็กซี่ของผมไหมครับแม่งไม่มีคนเล่นกับกูเลย กูจะบ้าไอ้เหี้ยแม่ง เฮ้ย ขึ้นแท็กซี่ผมไหมครับขึ้นแท็กซี่ผมไหมครับ แท็กซี่คนดีคนเดิมคนหล่อ เอ้ยขึ้นบ้าเนี่ยแท็กซี่เนี่ย กูบริการถึงที่เลยนะเว้ยมึงพุ่งมึงไม่ขึ้นกันหรอวะ ขึ้นไหมขึ้นไหม แท็กซี่มาแล้วดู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 ยิงยิงเหี้ยได้ยิงไอ้สัส เจอกูนะมึงเจอกูนะ เฮ้ยขึ้นแท็กซี่ผมไหมครับขึ้นแท็กซี่ผมไหมครับไอ้เหี้ยแม่งไม่มีใครขึ้นแท็กซี่กูเลย ขึ้นดี ขึ้นไหม โอ้โหโอ้โหโอ้ไอ้เหี้ยกูเริ่มกูเริ่มอุ่นแล้วหัวกูเนี่ยไอ้สัตว์แม่งไม่มีใครขึ้นเลยแท็กซี่กูกูจะสำเร็จภารกิจนี้หรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยลูกกูท้าทายอย่างดีเลย เฮ้ยขึ้นมาอู้มึงเนี่ยขึ้นไหมแท็กซี่กูเนี่ย ขึ้นมาขึ้นมา กูบอกให้ขึ้นมา ไอ้เหี้ยมึงไม่ขึ้นสัตว์แม่งมีกี่คนเนี่ยเซิร์ฟเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยกูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์ ไหนวะไปดูดิ ไอ้เหี้ยคนแม่งก็เยอะแล้วแม่งไปไหนกันหมดวะกูไม่เข้าใจ อืมมันสร้างบ้านตรงนั้นปะไม่มีนะเอ้ยมีดิมีดิมันมีคนเว้ยเดี๋ยวลองไปดูนะว่าจะใช้บริการแท็กซี่ของเราหรือเปล่า เออพวกเชี่ยนี่แม่งจองห้องไอ้เหี้ยแม่งมันไส้ เฮ้ยกูละท้อเลย มาแล้วมาแล้วโอ้มีแต่คน taste ดีรวยๆทรง taste ดีรวยๆ ขึ้นแท็กซี่ไหมครับขึ้นแท็กซี่ไหมครับโหปิดหน้าต่างใส่กูอีก มันรังเกียจกูแน่ๆเลย มันรังเกียจกูแน่ๆเลยไอ้พวกนี้ เฮ้ยขึ้นแท็กซี่เปล่าวัยรุ่น taste ดีเฮ้ย ขึ้นเปล่าขึ้นเปล่า เมินกูเมินกูเมินกูมึงเมินกู มึงช่างกล้านะมึงช่างกล้านะ เดี๋ยวนี้มึงช่างกล้านะ เย้ยเย้ย มันซ้อยไว้สัตว์ หัวร้อนไอ้เหี้ย ขึ้นแท็กซี่ผมไหมครับขึ้นแท็กซี่ผมไหมครับ ขึ้นแท็กซี่ผมไหมครับโอ้ โอ้ เหี้ยแม่งไม่มีใครขึ้นแท็กซี่กูสักคนเลยมีแต่พวกหญิงหญิงไอ้เหี้ย โอ้ เหี้ยเอ้ย โอ้หัวอุ่นเลยไอ้สัตว์แม่งกูไม่น่ามาทำภารกิจนี้เลยแม่งยากชิบหายกูจะหาคนนึงได้สักคนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย กูไม่น่าท้าทายเลยกูไม่น่าท้าทายอำนาจมืดเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไม่มีใครขึ้นโอ้ ไม่มีใครขึ้นแท็กซี่กูสักคนเลย เออขึ้นมาเดี๋ยวกูพาไปไปทะเลไอ้เหี้ยกูได้สำเร็จภารกิจไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง โอ้กูเหนื่อยว่ะ กว่าจะได้ไปแต่ละทีกว่าจะได้ลูกค้าแต่ละทีไอ้เหี้ยเอ้ย กูได้ลูกค้าแล้วไอ้เหี้ยผู้หญิงซะด้วยเดี๋ยวกูจะพาแม่งไปทะเลไอ้เหี้ยน่ะ เหี้ยตอนแรกมึงอ่อยแค่ตอนนี้มึงมานั่งบ้าว่ะไอ้ชาย เดี๋ยวพาแม่งไปทะเลก่อนดีกว่า ทะเลแสนงาม ฟ้าที่ฟ้าสดใส ไม่ใช่มึงออกนะไอ้หญิง พาแม่งไปทะเลก่อนไอ้เหี้ย พาไปทะเลก่อนนะครับทุกคน อืม ทะเลแสนงาม ฟ้าที่ฟ้าสดใส อะไรต่อไม่รู้กูร้องได้แค่เนี้ยแหละวนๆไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ย ไปไปไป ทะเลแสนงาม ฟ้าที่ฟ้าสดใส กูพาแม่งไปตรงนี้เลยไอ้เหี้ยกูพาแม่งไปตรงนี้เลยทะเล ทะ <laughs> เลโคตรกาวอ่ะกูบอกเลยทะเลโคตรกาวอ่ะไอ้เหี้ยทะเลกาวจัด ทะเลกาวทะเลกาวนี่ไง ไอ้เย้ยทะเลกูส่งแม่งตรงเนี้ยแหละมึงต้องเอาค่าโดยสารมาให้กูด้วยนะไอ้เวนไม่ใช่มึงไม่ให้กูยิงไส้แตกนะกูยิงไส้แตกนะกูเตรียมปืนไว้เลย กูเตรียมปืนไว้เลยไอ้เหี้ยกูยิงไส้แตกแบบแค่นั้นแหละ เอาลงไอ้เหี้ยกูพามึงมาทะเลแล้วไหนไอ้สัตว์เอาลง ลง ลง เงินน่ะ เงิน เอาเงินมาให้กู เงินน่ะ เงิน บอกเอาเงินมา บอกให้มึงเอาเงินมา กูบอกให้มึงเอาเงินมา ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่ไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์ฆ่าแม่งเลยนี่นี่นี่ไอ้สัตว์ตายตีโง่ไอ้เหี้ยไม่ไหวละกูไม่ไหวแล้วบิดบิดบิด ค่าโดยสารกูเลยไอ้สัตว์อะ บิดค่าโดยสารกูบิดค่าโดยสารกูมึงนอนตายอย่างเงี้ยเลยไอ้เหี้ยหญิง ไปเลยไอ้เหี้ย แม่งบิด ค่าโดยสารกูไอ้เหี้ยนี่ เหี้ย กูบอกให้เอาเงินมาไม่เอาเงินมาให้กูกูสามาส่งถึงนี่แม่งบิดค่าโดยสารกูได้ไง โอ้ภารกิจนี้กูจะสำเร็จไหมเนี่ยแม่งไม่มีคนให้เงินกูเลยโอ้ยหัวจะปวด ไอ้เหี้ยชาติหนึ่งแหละไอ้เหี้ยแม่งจะให้เงินกูเนี่ย ลูกค้าเนี่ย โอ้ ตายห่าไอ้เหี้ย ไหนไหนตรงนั้นแม่งจะขึ้นแท็กซี่เราหรือเปล่าไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะปวดหัวกูจะบ้าตาย โอ้ย บ้าแล้วไอ้เหี้ย แม่งไม่เห็นเล่นตาม อาร์ พี ที่แม่งบอกมาเลยเหี้ย Brookhaven แท็กซี่มาแล้วครับแท็กซี่มาแล้วครับขึ้นไหมครับ เฮ้ยพวกมึงขึ้นกันไหมเนี่ยแท็กซี่มาแล้วครับแท็กซี่มาแล้วครับ แท็กซี่มาแล้วครับแท็กซี่มาแล้วครับ แท็กซี่มาแล้วครับ โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย พวกเวรทั้งหลายไอ้เหี้ยไม่ขึ้นแท็กซี่กูเลย กูจะบ้านี่กูพาแม่งไปขึ้นแท็กซี่เลย แต่แม่งต้องจ่ายเงินกูนะไอ้เหี้ยน่ะ ไม่รู้อ่ะถ้ามันไม่จ่ายเงินมึงโดนฆ่าไส้แตกแน่ อ๋ออ๋ออ๋อเหี้ยนี่บิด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 ขึ้นรถกูแล้วบิด ไอ้เหี้ยบิด บิดนะมึงอ่ะไอ้สัตว์ ขึ้นไหมครับขึ้นไหมครับ ขึ้นไหมครับขึ้นไหมครับแท็กซี่ของผมครับแท็กซี่คนดีคนหล่อคนเดิม ขึ้นมาขึ้นมาจะไปไหนครับผู้โดยสารจะไปไหนครับ จะไปไหนครับจะไปไหนครับ เฮ้ยผู้โดยสารจะไปไหนครับผู้โดยสาร พิมพ์มามันไม่พิมพ์มากูก็พามึงไปสวนสัตว์เลยละกัน มึงพิมพ์มาดิ แล้วมึงไม่พิมพ์มาไอเวนตะไล พิมพ์มามึงพิมพ์มา โอ้แม่งไม่พิมพ์มา เอากูพามึงมาสวนสัตว์ไอ้อ่ะ เอาลงเนี่ยพ่อมึงอ่ะเหมือนสวนสัตว์เว้ย นึกอยู่สวนสัตว์เอาลง ลง เงินอ่ะ เงินเงิน เอาเงินมา เงินกูอ่ะมึงไม่เอามาล่ะ เงินกู เงินน่ะเงิน เนี่ยเงินน่ะมึงเนี่ยมันนี่มันนี่เนี่ยมันนี่มา เงินกูอ่ะ มึงจะบิดเหรอกูฆ่าไส้แตกหรอไอ้เหี้ย ฟังภาษาคนรู้เรื่องไหมเนี่ยเงินมันนี่ มันนี่มันนี่ มันนี่ เอาไอ้เหี้ยฟังไม่รู้เรื่องกูนับภายในสามสองหนึ่งนะไม่งั้นมึงตาย เออเอามา ต้องให้ครูไอ้เหี้ยจบ โอ้เย็ดเข้เหี้ย เฮ้ยกูเหนื่อยแต่ละคนหนีบิดค่าโดยสารกูจะบิดค่าโดยสารกูตลอด ฮู้ ระเบื่อจริง